สวัสดีครับนักเรียน วิชาคณิตศาสตร์ในวันนี้เราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยครับ เราก็ทบทวนเศษส่วนมาบ้างแล้วนะครับ นักเรียนลองตอบคำถามครูนะครับ พิซซ่าในถาดใบนี้ แสดงปริมาณเศษส่วนได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ เศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ ถ้าครูเพิ่มไปอีกล่ะครับ แสดงปริมาณเศษส่วนได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ เศษสองส่วนสองหรือเท่ากับหนึ่งนั่นเองครับ ต่อไปครูจะให้นักเรียนสังเกตรูปภาพสองรูปภาพนี้นะครับ ใช่แล้วครับ ทั้งสองรูปภาพ จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ แบบนี้เราสรุปได้ไหมครับ ว่าเศษหนึ่งส่วนสองของทั้งสองภาพนี้เท่ากัน สรุปไม่ได้นะครับ เพราะทั้งสองภาพนี้ไม่ใช่สิ่งสิ่งเดียวกัน หรือขนาดเดียวกัน ดังนั้นเราจะตกลงกันก่อนนะครับ ว่าหลังจากนี้เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนของสิ่งเดียวกัน หรือเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีขนาดเท่ากันนะครับ จากเรื่องพิซซ่าก่อนหน้านี้ มีจำนวนใดบ้างครับ ที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ใช่แล้วครับ เศษสองส่วนสี่ นอกจากเศษสองส่วนสี่มีใครยกตัวอย่างได้บ้างครับ เศษสามส่วนหก เศษสี่ส่วนแปด เศษห้าส่วนสิบ เก่งมากครับ เรามาตรวจสอบเศษส่วนที่ยกตัวอย่างกันครับ ตามภาพเลยครับ เห็นไหมครับว่า ที่ยกตัวอย่างมานะครับ ก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครูอยากให้นักเรียนสังเกตความสัมพันธ์ตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองกันนะครับ เริ่มจากเศษสามส่วนหกนะครับ ครูมีแถบกระดาษให้นักเรียนด้วยนะครับ ซึ่งมีความคล้ายกับไม้บรรทัดของนักเรียน แถบกระดาษของครูมีจำนวนหกหน่วย ถ้าครูจะแบ่งครึ่งล่ะครับ จะได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ครึ่งของหกหน่วยคือสามหน่วยนั่นเองครับ ดังนั้นเราจะได้สามเป็นครึ่งของหกหรือหกเป็นสองเท่าของสามนั่นเองครับ ต่อไปเศษสี่ส่วนแปด หากครูแบ่งครึ่งของแปดหน่วย จะได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ครึ่งของแปดหน่วย คือสี่หน่วยนั่นเองครับ ดังนั้นสี่เป็นครึ่งของแปดหรือแปดเป็นสองเท่าของสี่นะครับ ต่อไปเศษห้าส่วนสิบบ้างครับ หากครูแบ่งครึ่งของสิบหน่วย จะได้เท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ ครึ่งของสิบหน่วยคือห้าหน่วยนั่นเองครับ ดังนั้นจะได้ห้าเป็นครึ่งของสิบหรือสิบเป็นสองเท่าของห้านั่นเองครับ เรามาสรุปความสัมพันธ์ดีกว่าครับ แบบนี้เราสรุปความสัมพันธ์ตัวเศษและตัวส่วนของเศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองได้อย่างไรครับ เก่งมากครับ เศษส่วนที่เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองจะมีตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วน หรือตัวส่วนเป็นสองเท่าของตัวเศษนั่นเองครับ ต่อไปเราจะมาฝึกหาครึ่งของจำนวนนับกันนะครับ เริ่มจากสิบสองก่อนเลยนะครับ ครึ่งของสิบสองหาได้จากแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกัน ตามภาพนี้เลยครับ เราจะได้กลุ่มละเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ นั่นก็คือหกนั่นเองครับ แสดงว่าครึ่งของสิบสองก็คือหกนั่นเองครับ ต่อไปเรามาหาครึ่งของสามบ้างนะครับ ครึ่งของสามหาได้จากแบ่งสามออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันนะครับ ดังนี้ ได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ ครึ่งของสามก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ หลังจากฝึกหาครึ่งของจำนวนนับกันไปแล้ว เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนของจำนวนต่างๆกับเศษหนึ่งส่วนสองกันนะครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบเศษสองส่วนแปดมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองจะมีวิธีอย่างไร เราไปทำกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากหาครึ่งของตัวส่วนกันก่อนนะครับ ตัวส่วนเป็นแปด ครึ่งของแปดคือเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ คือสี่นั่นเองครับ แสดงว่าเศษสี่ส่วนแปดมีตัวเศษเป็นครึ่งของตัวส่วนจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองซึ่งเศษสองส่วนแปดน้อยกว่าเศษสี่ส่วนแปดด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นเศษสองส่วนแปดน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองเพราะครึ่งของแปดคือสี่ซึ่งสองน้อยกว่าสี่นั่นเองครับ เราเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสองโดยเปรียบเทียบตัวเศษกับครึ่งของตัวส่วนใช่ไหมครับ ถ้าตัวเศษน้อยกว่าครึ่งของตัวส่วน จะน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนสองถ้าตัวเศษเท่ากับครึ่งของตัวส่วนจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองถ้าตัวเศษมากกว่าครึ่งของตัวส่วนจะมากกว่าเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไปจะเป็นกิจกรรมกันนะครับ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนกับเศษหนึ่งส่วนสอง ครูจะให้นักเรียนนะครับ ตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ลงในสมุดนะครับ พร้อมวิธีคิดนะครับ และสุดท้ายนี้แบบฝึกหัด ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ หน้า เจ็ด และทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสอง ข้อหนึ่งใหญ่จำนวน สาม ข้อครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย